ดูธรรมชาติตอน ยามแลงๆครับ มาหาเห็ด นี่น่าจะเป็นเห็ดครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดียามมื้อแลงครับ บรรยากาศป่าไม้ อันนี้คือด้านหลังนะครับ สวัสดีครับ อากาศตอนนี้บ่ฮ้อนปานใดครับ อากาศเริ่มเย็นๆแล้ว เพราะว่าตะเว็นเริ่มสิตกดินแล้ว สวัสดีครับ ข้าวกำลังเกิดครับ พากันเฮ็ดแนวกินแลงอยู่ครับ สวัสดีครับ แม่ ร้านน้ำฝน มะพร้าวเผานะครับ แม่จันเพ็ญ นี่สนามฟุตบอลอาจารย์ดอทครับ เขาเกิดแล้วสนามฟุตบอล นี่สวัสดีพี่น้องจาก สปป.ลาว สวัสดีครับ พี่น้องจากกำมะลาไสย เห็ดบ่ทันออกละ ออกหน่อยๆนึงครับ เห็ด มันบ่ ฝนบ่ทันแฮงปานใดไหมครับ มันบ่ทันเนี่ย มันฝนทิ้งช่วงมาช่วงนึง ฝนทิ้งช่วงมาช่วงนึง ที่ความเป็นธรรมชาติ ที่มดมันก็ทำรังของมัน มีอยู่ครับแต่ว่ามันบ่หลายเห็ดเพาะ คนเก็บหลายกว่าเห็ด ย่างต้องระวังหน่อย เพราะว่ามัน แมง เพราะว่าแมงตอแตน อันนี้เป็นป่าธรรมชาติครับ ไม่ได้ปลูกด้วยครับเป็นป่าธรรมชาติ ป่าธรรมชาติของ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ของตระกูลนะครับของ เพิ่นเหลือไว้ให้ลูกหลาน ได้เบิ่งกันนี่ครับ นี่ครับ นี่แหละครับหม่อง อาสม ทีมงาน อยู่ริมหนองใหม่หนองสา โอ้ถ้าจะปลูกนี่คือผมว่า สิโดนอยู่หรอกครับ ถ้าจะปลูกเองนะ มัน ปลูกว่าได้ สิบ่หลายปีอยู่บ่ครับปลูกต้นไม้ บ่ได้มาหาหยังครับผมมา ไล่สดให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องทางบ้านคือ มาซ้อมหาแมงกินนุ่นมาก่อน <laughs> มันกินต้นใด มื้อนี้วันจันทร์บ่ครับพี่น้อง พี่น้อง เริ่มต้นเฮ็ดงานกันหลายๆ ท่านนะครับ พากันย่างหยังบ่ครับ ย่างปลาหมึกบ่ครับ อยู่ป่าแต่ว่าหามีปลาหมึกอาหารทะเล เห็ดก็มีอยู่ครับแต่ก็บ่หลายปานใด ก็เหลือแต่ต้นไม้ใหญ่แหละครับต้นไม้น้อยๆมันก็ ธรรมชาติไฟป่ามาเนาะ นั่นมันก็ ไฟไหม้ป่ามันก็ต้นน้อยก็ตาย สวัสดีครับ ก็เหลือแต่ต้นใหญ่ๆ <laughs> ต้นน้อยมันก็บ่รอดจากการ เผาป่า นี่เป็นเฟิร์นนะครับ เฟิร์นธรรมชาติ ผมไม่รู้ว่า เป็นพันธุ์ใด ดอกกระเจียวผมเอามาปลูกไว้อยู่ครับ น้องครับ เอามาปลูกไว้อยู่ดอกกระเจียว พี่น้องถามผมว่าบ้าน อยู่ไสนะครับ นาอยู่ไส อยู่อำเภอใดของจังหวัดกาฬสินธุ์ อยู่อำเภอเมืองนะครับ อยู่อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ แต่ว่าเป็น รอยต่อระหว่างอำเภอสมเด็จ กับ แมงกอกเหมือนละครับผม น้องอ๊อฟ แมงกอกมันจะออกช่วงที่มันร้อนๆครับ มันร้อนแล้วมีฝนมารอบนึงน่ะคือ มันฟักตัวอยู่พอดีพอฝนมามันก็ออกเลยแบบที่นี้ครับ ดินมันนุ่มมันก็ออก อยู่กลางป่านี่นะครับ สวัสดีครับ เห็ดก็มีอยู่ครับแต่ว่าก็บ่หลายปานใดเด้ครับพอก็พอได้เบิ่ง พอได้เก็บ <laughs> ดอกกระเจียวผมดอกกระเจียวธรรมชาติก็เหลืออยู่ครับแต่ว่าบ่หลายปานใด เนี่ยย้อนว่า คน สมัย ตะกี้คือมันหลายหลายนี่ไหมครับหลายแล้วก็ซับ คือกลแล้วก็กลหัวมันขึ้นมาทิ่มไหมครับพี่น้อง มันก็เลยบ่ได้แพร่พันธุ์ พอกลหัวมันขึ้นมาทิ่ม แล้วมันก็แห้งตาย มันก็บ่ได้แพร่พันธุ์ต่อไป นี่คือ ข้อผิดพลาดของ คนเฮาสมัยตะกี้ พอคิดได้นะพอคนรุ่นใหม่มาว่าอย่างนั้นจั่งซี้มัน ธรรมชาติมันก็เริ่ม หนีไปแล้ว เริ่มหายไปแล้วนะครับ แต่มันก็ยังพอเหลืออยู่ตรงนี้ให้พ่อพี่น้องได้เห็นครับ ธรรมชาติตรงนี้ ดินดีดินบ่ดีสังเกตได้จากก้อนขี้ไก่เดือนนะครับ พี่น้องนี่คือเป็นคอนโด ขี้ไก่เดือน ไส้เดือน ไส้เดือนดิน นี่ดินยังอุดมสมบูรณ์อยู่มีไส้เดือนดินอยู่ นี่ครับในหลายพื้นที่ก็ยังอยู่ แต่ว่าบางพื้นที่นี่ไส้เดือนนี่แทบจะบ่เหลือนี่เลยครับมันมีสารอาหารข้างล่างมันก็บ่อยากอยู่ อยู่ไปมันก็ตายเนาะ นี่อันนี้ต้นนี้คือต้นไม้ตามฤดูกาล ต้นหมากหว้าครับ ที่พี่น้องเถียงกันเมื่อนั้น อันนี้ก็ต้นอย่างต้นหมากหว้า ที่หน้ากับ ที่หน้าที่รวมทั้งป่านี่ก็หลายหลาย สมมติ เกือบเป็น100ไร่แม่นบ่ครับ เพราะว่าตาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่น เฮ็ดไว้เนาะ มีลูก เพิ่นมีลูกอยู่เก้าคนนะครับเพิ่นก็แบ่งสรรปันส่วนกันคนละ พื้นที่คนละพื้นที่เก้าคนพี่น้องคิดเบิ่งว่า แต่ละคนสิได้พื้นที่ หลายส่ำใด มีดอนดอนหนึ่งดอนแต่เก่าผมเคยอยู่ดอนนั่นนะครับ ดอนทางพุ่น เป็นเถียงเก่าผม ผมนอนอยู่ ใช้ชีวิตอยู่กับพ่อใหญ่ ตั้งแต่ป.1จนฮอด ป.5นะครับ แล้วดอนนั้นเป็นดอนที่หกเลยล่ะมันบ่มีไผกล้าเข้าไปครับมัน ป่ามันไฟบ่ไหม้ ปลูกอ้อยครับอ้อยก็ปลูกครับ มันสำปะหลังก็ปลูกครับมีสอง พืชเศรษฐกิจทางนี้ก็มีอ้อยกับมันสำปะหลังสลับสับเปลี่ยนกันครับ เมื่อกี้ผมอยู่หน้านี่แหละครับ อยู่ทุ่งนาครับพ่อใหญ่ นอนอยู่หน้ามันครับ ยามเลิกโรงเรียนก็ขี่จักรยานออกมาพี่แหละครับนอนอยู่พี่ มาฮอด เด็กน้อยสมัยตะกี้เนาะ พ่อใหญ่เอิ้นพ่อใหญ่ว่าพ่อเจ้าของพ่อพ่อ แล้วมาเลิกเรียนมาแล้วก็ซักเสื้อผ้าให้ ซักน้ำสางไหมครับพี่น้องใส่น้ำสางซัก เพิ่นก็ซักอยู่น้ำสางให้ ยามมื้อแลงเพิ่นก็เอาไปผึ่งไว้นะบ่ได้รีดหรอกครับ <laughs> บ่ได้มีเตารีด ซักแล้วเพิ่นก็เอาไปผึ่ง ยามมื้อเช้ามาก็มันก็เรียบเนาะมันก็พอเรียบๆมันบ่ได้ใช้เครื่องปั่นคือบ้านเฮาสมัยจะมีซุมื้อ สวัสดีครับ พี่น้องว่าอยากเห็นหน้าผมหน่อยๆหนึ่ง ให้เบิ่งหน้าหน่อยหนึ่ง ซ้ำนี่ล่ะ เอา อยู่ กับ น้ำสางก็คือ บ่อน้ำนี่ครับบ่อน้ำที่เราขุด ใช้น้ำจากน้ำใต้ดินนะครับ บ่แม่นใส่แนวดูด เป็นการขุดบ่อน้ำจากการใช้น้ำใต้ดิน ใส่น้ำใต้ดิน ไปตักเอาครับยามสิใส่ พี่น้องหลายๆคนเพิ่นว่าเอ้า เอ๊ะแสดงว่าแบตผมเสียหมดแล้ว น่าสิแม่น แบตผมเหลือหน่อย น้ำบ่อมันโหเริ่มสาง แบตผมเหลือหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยว ก็จะสู่พี่น้องฟังได้หลายอย่าง แบตเตอรี่จะหมด ความคิดฮอดคิดถึงครับ พี่น้อง ทุกทุกท่าน อันนั้นเขาก็ด่าผม ใน Facebook ด่าผมว่าผมคือด่ามาแท้วะ ผมบ่ได้เป็นคนแบบนั้นผมบ่ได้หัวซ่าผม <laughs> แล้วก็ว่า ผมซื่อๆอยู่ไหมครับ ซื่อๆนี่มันว่า บ่สนใจไผเด้ ผมก็ซื่อๆอยู่ประมาณว่า ผมก็ยังคือเก่าอยู่ไหมครับใส่ชีวิตคือเก่าอยู่ ใส่ชีวิตคือเก่าหมายถึงว่า แม่นผมสิบ่ได้ร้องเพลงแม่นผมสิบ่ได้ มีคน ติดตามบ่ได้มีผู้เบิ่งผม ผมก็อยู่ของผมอยู่จังซี่ล่ะนิสัยผมเป็น นิสัยบ่ดีหม้องนี้แหละครับ บ่ดีหม้องที่ว่า เอาใจคนบ่เป็น อีดอกไม้ ดอกหยังเอาพี่น้องว่าดอกอีหยัง ผมเป็นคนตรงๆจังได๋บัดนี้ตรงหลายก็เป็นตาซังกัน ห่าลางคน ตรงหลายครับห่าลางคนว่าตัวจะเป็นคนตรงหลายเฮ้ย ตรงหลายคนสิซัง ผมก็เลยว่าโอ้ย จักสิว่าจังได๋เนาะ เบิ่ง นี่คือต้นอีหลอกอีง้อมครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ ต้นอีหลอกอีง้อม ซื้อมาแล้วครับดอกกระเจียวครับ ซื้อมาแล้วปลูกแล้วครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งของ เถียงนา สวัสดีครับ พี่น้อง อันนี้คือปลูก พี่น้องซื้อต้นบักทุเรียนมาให้ โอ้ ต้นบักกอกน้ำมาให้ ต้นบักกอกน้ำ ต้นผักอาจารย์ตุนเนี่ย ต้นหนุมานประสานกายแก้กรดไหลย้อนเนี่ยนะครับ น้ำกำลังสิหลาย นะครับ หม่องอยู่ทางบนครับ เอาพี่น้องครับ แบตผมสิหมด <laughs> เอาจั่งพ้อกันใหม่ครับ โอกาสดีๆ พ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ ครับ พี่น้องที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ